ฮัลโหล
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็มีของผมนะ Gamer_Toonthai นะครับวันนี้จะมาสอนลง map Terraria นะ โอเคนะครับ เข้าไปที่รูส <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> ต้องโชคดีนะ
เออเดี๋ยวผมไปลบ save ก่อนนะครับ ผมจะลงของ เซิร์ฟนิวไลท์นะฮะ
อ๋อ
อืม
อืม
ผมลบ save ก่อน
เดี๋ยวเราจะได้ไปทอดกุนเชียงกุนเชียงก็อะไรเนี่ย ไข่ต้ม
แป๊บนึงนะครับ
อืม
ขออภัยนะครับ
ทอดอะไรอ่ะ
ก็เข้าไปที่ YouTube
ส้มได้เลย กินหลอกหลอก
นะ
อืมมาม่าญี่ปุ่น
เข้าไปที่ YouTube แล้วก็เขียน Terraria map
กลัวมาก
map Android นะครับ แล้วก็หาโหลดเอา แต่
อ๋อ
ผมก็ไม่ไม่ค่อยเคยโหลดนะฮะให้เพื่อนบอกก็โหลดตรงนี้นะอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับ แต่ผมดูของคนนี้ครับ
แต่ น้อยๆอ่ะ อืม
อืม
อืมกินไปนิดเดียวเอง
ดากิ
แค่ก็รู้สึกว่าเริ่มอึดอัดตัวเองแล้วป่ะ
เกม Z
รู้สึกท้องบึ้มบึ้มไหม
C H นะครับ
อืม
แล้วก็เขียนว่า
นั่นแหละ
เออเดี๋ยว Terraria
ใช่ไหม อืมใช่
เคเขียน
<laughs> อุมานั่งนะ
เขียนถูกแล้ว
นะ
โอเคนะ เข้าไปในนี้นะครับ
อืม
ไปดูคลิปสุดท้ายของเขานะครับ เป็นคลิป
เออกินน้อยๆให้พออิ่ม
นี่ครับแจกแมป บวกตัวละครนะเขียนมี ครับผม
ย่อ
ชื่อคลิปนี่
อ่า
ตรงนี้นะครับ เขียนตามเลยผมเปิดให้ดูแล้วเนี่ย
แย่
ตรงนี้ นะฮะ
อืม
ก็เป็นปีที่แล้วนะครับ โอเคแล้วกดแสดงข้อความนะฮะ
อืม ตอนตอนที่อ้วนไม่เห็นเป็นไรเลยนะ
แสดงข้อความเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าในโทรศัพท์มันไม่มีนะ
แต่ว่ามันคงสะสมอะ
กดไปที่ แมปนะฮะ
เออเออใช่พี่ใช่ใช่ตั้งแต่ครั้งนั้นแหละเลยไม่ค่อยดีเลย
แล้วก็โหลดมานะครับ
อืม นั่นแหละพออายุเยอะแล้วล้ม
พอโหลดมาปุ๊บ
มันแย่เลยแหละ
เดี๋ยวผมเริ่มใหม่แล้วกัน
ทำอะไรก็พยายาม
แล้วก็โหลด Rus Explorer มาด้วยนะ เว็บโหลดนี่คุณไปหาเอาเองนะฮะ ผมก็ไม่ผมก็จำไม่ได้แล้วโหลดเว็บไหนนะ
เดินก็พยายามทานของดี น้ำน้ำเยอะ
อาจจะเป็นเว็บ เอ พีเค ก็เป็นได้นะครับ จำไม่ได้
ๆเห็นมันเป็นล้มอีกครั้งหนึ่งอะแย่เลย
โอเคชิบชิบ โอเค นิดนึง
แล้วน้ำหนักเราเยอะด้วยใช่ไหมล่ะพอพอมันล้มแล้วกดทับเลย
ย้อนกลับก่อน ผมไม่รู้อ่ะ แต่พอผมโหลดมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนแรกนะครับ ก็เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็เข้า เออ
เออ
เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับมันจะมีคำว่า store อะไรเนี่ย store อ่านไม่ออกอะตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ เอ้ย ก็ตรงนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะฮะไป พอโหลดมาคุณจะเป็นอย่างนี้ครับปึ๊บเนี่ย แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ครับแล้วก็กดกระดาษสองแผ่นนะครับคือ copy นี่เองนะครับ เข้าไปตรงนี้ครับ เข้าที่ data เออ แล้วก็ data อีกทีนะครับ แล้วก็ com at game ห้าศูนย์ห้า dot terraria อะไรนี่แหละนะครับตรงนี้โอเค ที่คุณโหลดมานี้เวอร์ชัน ผู้ชายตกปลานะ คนใส่ชุดแล้วก็ตกปลานะครับเป็น หิมะนะฮะโอเคเข้าไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ผมเข้า เครื่องกากหน่อยนะครับ เออเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เครื่องรวน แป๊บหนึ่งเครื่องรวน เอ่อ นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าใหม่แล้วกัน รอ โอเคเข้ามาในนี้แล้วกด copy เฮียไม่ใช่ copy เฮียนะเฮียนะครับโอเคกดตรงนี้ เหนื่อย ตรงนี้แต่เครื่องผมกระตุกครับช่างมันนะครับ เครื่องคุณไม่กระตุกหรอกนะฮะเชื่อได้เลยพออย่างนี้เสร็จแล้วกดออกครับ ตรงนี้นะกดออกเลย เฮ้ยออกอีกวะ ออกเลย ออกเถอะ อืมไปเข้า Terraria อีกครั้งครับ ขออภัยนะโทรศัพท์ผมไม่มีเสียงนะครับต้องใส่หูฟังเท่านั้นถึงจะมีเสียง โอเคนะครับ โอเคนะครับเข้าแล้วก็เลือกตัวละครคนนะครับแล้วก็สตาร์ทเกมนี่ครับนิวไรได้มาแล้ว โอเคนะครับ นี่แหละ ตัวผมเนี่ย ก็เอาของจากคนอื่นมา ไม่ใช่ของของมันไม่ใช่ของเซิร์ฟนี้นะโหเซิร์ฟเนี่ย โกงจริงๆ นะ ดูครับ โป้ นอ เป็นหมื่นเลยนะครับ ก็ขอจบ การรีวิว การ ลง map แค่นี้นะครับ ถ้าใครไม่รู้เรื่องก็ ถามกันที่ช่อง description ได้เลยครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะที่สำคัญที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เล่น Terraria ให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย